สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ วันนี้ก็มาเจอกับเลอีกแล้วนะคะในเกม ROV วันนี้นะคะเลก็จะมาแก้ตัวเกม Carano Chess นะคะ คอมโบ Assassin นะคะ ที่เล่นไป EP ที่แล้วเนาะ ที่เราแตก8ไป เดี๋ยวเรามาแก้ตัวกันค่ะ จริงๆแล้วอ่ะเขาก็บอกอยู่นะว่า รอดยากนะ แต่ว่าก็ยังดันทุรังเล่นให้ดูอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามา ดูกันเนาะ เอาใหม่ เอาใหม่ มันต้องติด1ใน3สิเนาะ ใครอยากให้เลเล่นคอมโบอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกับเลได้นะคะ นาทีนี้ก็เอาปลาไหลไปสู้กับบอทเลยนะคะ เกมแรก Assassin จะมี6ตัวเนาะ แล้วก็จะ เล็กก็จะใส่คิวเลนกับตัวคาเฟนี่ลงไปนะคะ ขวานก็จะมีอยู่นะ มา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  โอเคค่ะ ถือว่าสวยงามนะคะ เลยจะใส่ให้ ม้า ไม่ใช่ม้าสิ ปลาไหลนะคะ ให้ซื้อปลาไหลมาก่อน กดดูนะ เผื่อมีตัวที่ใช่นะ โอเคค่ะ จัดไป สู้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  โอเคค่ะ ฝั่งเขาก็มี3ตัวเหมือนกับเราเลย โอ้โห ไหวไหมเนี่ย โอ้โห ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย Oh my god OMG เลยค่ะ แพ้คู่แรกเลยนะ โอเคค่ะ อุ๊ย อันนี้ได้2ดาวเลยอะ จะดีกว่าไหม จะดีกว่าไหม ถ้าเราจะเอานาง มาเล่นก่อน เผื่อปลาไหลเวล2 เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เวล2ก็ยังมีใช้ไปกว่าครึ่งนะทุกคน ใช่หรือเปล่า ขอให้2ไว้ก่อน อะไรประมาณนั้น มา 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 อุ๊ย สองเท่า อุ๊ย สู้ได้ไหมเนี่ย เวล2ก็ไม่มีผลค่ะทุกคน เรามีซิลนะคะ เรามีซิล โอเค เราไม่หวังปลาไหลแล้ว เราไม่หวังปลาไหลแล้ว เราให้ซิลนะคะ เราจะให้เซลเลยนะคะ ไป โอ้เขาก็มี2ดาวเหมือนกัน สู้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  โอ้โห มวย และต่อยเราแบบกระจาย สู้ได้ไหมเนี่ย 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 ชึบ ขออีกทีนึง ขออีกทีนึง อุ๊ย อุ๊ย อีกทีนึง อีกทีนึง เย้ โอเคค่ะ สวยงาม สวยงามค่ะ โอ้ย ตัวออกเหมือนกันนะเนี่ย ตานี้แล้วตัวออก โอเค ห่างๆกันนิดนึง โอเค ตัวนี้เอาไว้เพิ่มนะ ไป เราต้องติด1ใน3ทุกคน แต่ว่าที่1อ่ะ เขายังคะแนน100อยู่เลยอะ มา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  เฮ้ย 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 โอเค ยังไม่เจอตัวที่ใช่เลย ตัวนี้เราใช้ไหมอะ เอ้ย ตัวนี้เราใช้นะทุกคน ขออนุญาตแบบว่าเติมตัวไปนะคะ โอเค โอเค ให้ตัวนี้แบบเป็นตัวดันก่อนนะคะ ไปไปไปยาวๆเลย โอ้เขามีมาลอต ไม่ชอบเลย ไม่ชอบเลยที่เขามีมาลอตนะคะ ขออนุญาตย้ายปุ่มโฮมมาตรงนี้ โอ้ my god ชึบ กระโดดทีหนึ่งแล้วก็หายกันไปเลยทีนี้ อุ๊ย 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 ซิลพลังแรงมาก เฮ้ย แพ้อยู่ดีนะ เราเอามาตะให้ตัวนี้ดีกว่า เพราะว่าตัวนี้ทำคะแนนได้ดีนะคะ โอเคค่ะ เราไม่รู้จักชื่อนางเลย อ๋อ อาริ ไอริใช่ไหม ชื่อไอริเนาะ โอเคค่ะซิลเวล2นะคะ ไม่มีตัวที่เราจะเล่นไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคค่ะ ต่อไปยาวๆเลยจ้า เนี่ยขอดูซิว่าเขาเล่นอะไรกันบ้าง อุ๊ย ไม่มี assassin เลย <laughs> ดีแล้วเขาจะได้ไม่ต้องมาแย่งตัวกับเราเนาะ ดีไหม โอ้โห เขาเวล2หมดเลยทุกคน เขาเวล2หมดเลยทุกคน ทำงี้ดี ทำงี้ดี อุ๊ย 3เท่าละ แต่ว่าเลือดเขาแบบเต็มกว่าเราอีกอะ โอ้โห โอ้ my god สู้เขาลูก โอ้ my god ไม่ไหวจริงๆ ไม่ไหวจ้า ไม่ไหวจริงๆนะ ไม่ไหวจริงๆ เพิ่มดีไหมเนี่ย อ่ะ เพิ่มไปแหละอ่ะ อันนี้จะไม่ค่อยเก็บเหรียญเลยนะคะเนี่ย อาศัยแบบตัวเยอะไว้ก่อน เพราะว่าแอสซัสซินนี้แตกง่ายนะ จัดไปจัดไป สู้เขาลูก สู้เขาลูก สู้เขา อุ้ยเขามีคาเฟนี่ เราต้องการคาเฟนี่นะทุกคน เราต้องการช้างด้วย เอา4-4-1อะ ถ้าแพ้ก็ไม่รู้จะยังไง โอเคค่ะ ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่แปลว่าได้นะ เลิศค่ะ เลิศค่ะ เราได้ตัวนี้มานะ โอเค สีฟ้านี่จะนี่ก็สีฟ้าดีกว่าระดับที่3เนาะ โอเคค่ะ จัดไปเลยค่ะ ว้าว เอาสิ เอาสิ อย่าไปหยอง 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 เอาดิ เอาดิ เอาเด้ เอาเด้ ที่หนึ่งเขายังไม่ แตกเลยนะคะ ยังไม่ได้แบบคะแนนเชื่อเฉือนสักนิดนึงเลยนะ อุ๊ย นั่นไง พูดถึงก็แพ้เลยใช่ไหมน่ะ โอเคค่ะ อุ๊ย เรามีช้างแล้วทุกคน เรามีช้างแล้วค่ะทุกคน แต่เรายังใส่ไม่ได้เลย โอเค โอเค ตอนนี้เราจะเก็บเหรียญไว้ก่อนนะคะ ยังไม่เพิ่ม ไป ได้อยู่แหละ ถ้าแพ้บอทนี่คือ ร้องไห้อยู่นะ ให้ใครดีอะ ให้ตัวนี้แล้วกัน โอเค สวยงาม สวยงามพระ อุ๊ย คาเฟนี่ออก อุ๊ย ตัวออกเยอะมาก โอเค นาย ลาก่อย เหลือช้างกับคาเฟ่นะคะ ที่จะเอาลงนะ อันนี้คืออะไรอะ HP เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ เก็บตังค์ก่อน จะพยายาม จะพยายาม เอางี้ดีให้นางเป็นผู้คุ้มกันดีไหม อุ๊ย ไม่ทันอ่ะ อุ๊ย จะชนะไหมเนี่ยทุกคน เราเอาตัวหินออกไปแล้วนะ โอ้โห น่ากลัวแล้ว น่ากลัวตรงยอนนี่แหละ โอ้โห เห็นไหมทุกคน เราลำบากละ เราจะสู้ สู้จนถึงที่สุด ฟื้นคืนชีพดีกว่า เอาให้ใครดีอะ เอาให้ไอริดีไหม เอาให้ไอริ อุ๊ย อย่าช้า อุ๊ย เดี๋ยว เลือกก่อน เลือกก่อน อุ๊ย คิวเลนเนาะ อุ๊ย งั้น อย่าพึ่งก็ได้ เอาให้ไอริ แล้วตัวนี้ตีเร็วได้ไหม โอเค แพ้อีกสัก2ตาก็ยังได้อยู่ เพราะว่าเราจะเก็บตังค์ก่อนนะ แต่อย่าตายเร็วนักสิ อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห โอ้ โอ้ my gosh เจ็บ เจ็บ เจ็บหนักมาก อย่าบอกว่าเจ็บหนักมาก อ่ะ ไม่ไหวละ ไม่ไหว เอาช้างไป อ่ะ โอเคมา โอเคมาเก็บตังค์ให้คาเฟนี่กันนะคะ ได้ไหมเนี่ย มีแนวว่าจะรอดไหม โอ้ ฆ่าตัวที่ เอ้ย โห เจ็บหนักมาก เจ็บหนักจริงๆทุกคน ได้บัตรมาแล้ว เอาบัตรแทนตัวนี้ดีกว่า ดีไหม ถ้า6ตัวมันจะเกิดอะไรขึ้น ไม่เกิดอะไรนะ ทุกคนกลัวจังเลยอะ หรือว่าเราจะให้บัตรดี เออ เราให้บัตรดีกว่า เราให้บัตรดีกว่า ให้เซียว ให้เซียว เอ้ย ให้อาลี ให้อาลีดีกว่า เฮ้ย โอ้โห ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ซิว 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 อ้าย เสียว ขอลบก่อนนะ ขอลบที่ไม่ใช่2ดาวออกก่อนได้ไหมอะ เพราะว่า โอเค ที่ยังไม่ลงนะ เพราะว่าจะได้30ไปไว แพ้4รอบแล้วทุกคน ได้อะไรมา สะท้อนความโจมตี เอ้ย อยู่ได้ยาวอีกดีว่า เอาตัวอะไรดี เอาตายเกิดให้ใครดี โอเค ตายเกิดให้คนนี้ ไอริ จึบ โอเค ตัวสีม่วง อันนี้ ให้พี่ช้างแล้วกัน ให้พี่ช้าง โอเค โอเค โอ้โห 29โอ้ยอย่าแตก8เลยขอร้อง โอ้โห แล้วสู้กับคนนี้ โอ้โห แล้วเขามี3ต่อ2ตัว จะสู้ได้ไหมเนี่ย จะสู้ได้ไหมเนี่ย โอ้โห ตายละ ทุกคน 20ไม่สิ โอ้โห อ่ะ ทุกคนน่ากลัวอีกแล้วอะ น่ากลัวอีกแล้วอะ อะไรครับเนี่ย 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 เออ มันได้อย่างนี้สิลูก เอฟเฟกต์นะคะ 3 skill โอเค โอเค 2 ดาวนะคะ ได้อยู่ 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 มา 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 ได้อยู่ ได้อยู่ อย่าแตกแล้วกัน ไม่งั้นแตก8แน่ ไป ไป ล้างสถานะ ไป ล้างอีกได้ไหมลูก ช้าง ล้างอีกได้ไหม ล้างอีกได้ไหมลูก โอ้โห อู้ ขออีก โอ้ my god ดีนะตัวไม่แตก โอ้โห เกือบ เอาอย่างงี้ดิ เอาอย่างงี้ดิ ไม่นะ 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 ขออยู่ต่อ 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 เอ้ย ไป ตัดไปสู้กับบอทได้ไหม โอเค สู้กับบอท อุ้ยทุกคนเราไม่ได้แตก8แตก7ละอาจจะแตก6โอ้ย น่ากลัว น่ากลัว กลัวนะ กลัวนะ กลัวนะเนี่ย เอาเลย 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 ถ้าเราแพ้ตอนนี้เรามีสิทธิ์แตกนะคะทุกคน น่ากลัวจริงๆ เอ้ย น่ากลัวจริงๆ มามามา อุ๊ย อุ๊ย เอาไงดี นี่ โอเค ให้นางได้ไหม ฉันขอให้นางได้ไหม ได้ไหม ได้หรือไม่ ตอบ ได้หรือไม่ตอบ ได้หรือไม่ตอบ อย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้ เฮ้ย ปาฏิหาริย์ หุย ตัวแตกไหมอะ อุ๊ย ยังรอด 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 ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ใส่ไปก่อน บัตนะ เอาไงดีอะ ทุกคนเลยกลัวมาก อุ้ยขอร้องอย่าแตก ขอร้องล่ะ อุ้ยลุ้นมาก ลุ้นยิ่งกว่าหวย โอ้ my god โอ้ my god แตกแล้วทุกคน แตกจริงๆค่ะทุกคน ได้ที่เท่าไหร่เนี่ย โอเคค่ะ เราแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้ที่ 6 ค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ EP นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยว EP หน้าจะเป็นคอมโบอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ